วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน Pressure Switch กันนะครับกรณีที่ลูกค้าใช้งานอยู่ครับเนี่ยปั๊มก็จะทำงานก็จะมีแรงดันอยู่ในท่อครับประมาณนี้ พอลูกค้าเปิดน้ำทำงาน ปั๊มก็สตาร์ทประมาณนี้ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยน Pressure Switch นะครับดึงปลั๊กออกเพื่อความปลอดภัยก่อนทีนี้ก็ ระบายน้ำทางออก ให้ตัว แรงดันตัวนี้ครับลดไปอยู่ที่ศูนย์ให้ได้ พอลดอยู่ที่ศูนย์อย่างนี้แล้วทีนี้เราก็จะมาถอดเปลี่ยนตัวนี้ครับใช้ประแจเบอร์19ขันออก เราก็ดูสายไว้ครับจะมีสายที่ออกจากตัวมอเตอร์แล้วก็สายที่ออกจากตัว low pressure switch นะครับว่ามันอยู่ช่องไหนสายที่ออกจากมอเตอร์จะอยู่คู่บนแล้วก็ถอด ส่วนสายที่มาจาก low pressure switch จะอยู่คู่ล่าง ก็คลายตัวนี้ออก แล้วก็ดึงออกไปเลยครับส่วนตัวนี้เราก็คลายออกเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้เราเอาตัว pressure ใหม่มา ก็คือตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปแต่ว่าตัวใหม่ก็จะมีตัวนี้แถมแต่เราถอดออกไปเลย นี่เราก็มาใส่ ตัวนี้ พอต่อสายเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เบอร์19ครับมุมตรงนี้จะเป็นประแจเบอร์19แขนงจุด เท่านี้นะครับเป็นอันเสร็จของการเปลี่ยน Pressure Switch